อ่ะวันนี้เอา New Holland ที ที สี่จุดหกห้า นะครับ ขนาด หกสิบห้า แรงม้านะครับ ให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับอ่ะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ มาด้วยชั่วโมงงานอยู่ที่ เก้าร้อย ชั่วโมงงานนะครับ ใครมองหารุ่นนี้อยู่นะ หกสิบห้า แรงของ New Holland นะครับอ่ะทุกอย่างสวยนะครับ ทุกอย่างค่อนข้างจะดูใหม่นะครับอ่าเป็นรถที่ถือว่าสภาพค่อนข้างดีนะครับ ใครมองหารุ่นนี้อยู่อ่ะนำเสนออยู่ที่ หกแสน บาทนะครับ เซลล์อ้วนจะบอกราคาก่อนนะครับ มันจะง่าย <laughs> กับลูกค้าที่กำลังจะควักเงินซื้อนะครับอ่ะแล้วก็มันจะ ยุติธรรมดี <laughs> บางคนบอกดูคลิปจนจบแล้วบ่นบอกว่าโอ้ย ราคาแพงขนาดนั้นไม่น่าดูเลย <laughs> ก็บางท่านก็จะได้ดูต่อนะครับ ว่ารถมันสมเหตุสมผล กับราคาที่เซลล์อ้วนตั้งไหมนะครับอ่ะคันนี้นะครับเป็นรถปีหกเจ็ดนะชั่วโมงงานอยู่ที่ เก้าร้อย ชั่วโมงงานนะครับ ใครมองหาอยู่นะ มาพร้อมผานบุกเบิกสามนะ มาพร้อมผานบุกเบิกสามอ่า Blue Series นะครับอ่าถ้าเป็นอ่า New Holland เขาเรียกว่า Blue Series นะครับ อ่าถ้าเป็นอ่าจอห์นเดียเขาเรียกว่า Green System นะครับ แต่หางก็รวมๆก็จากอ่าบริษัทผู้ผลิตเดียวกันนะครับอ่ะอันนี้เป็นบริษัท เค เค นะ เป็นคนผลิตนะครับ เป็นผานบุกเบิกสาม เค เค แต่เขาก็จะเรียกว่า Blue Series เพราะมันมาพร้อมหางมาพร้อมรถ New Holland นะครับอ่ะใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับอ่ะสภาพค่อนข้าง